โครงการกล้วยไม้ไทยสู่ไพรพฤกษ์ปี2วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีฉะเชิงเทรา หน่วยฉะเชิงเทราผู้รับผิดชอบโครงการ นายวรัตน์นวลจันทร์ ครูที่ปรึกษาโครงการ คุณครูวรรณวิภาโคตัน และคุณครูจำรักถาวรสิงห์ ระยะเวลาในการดำเนินโครงการ 9 กรกฎาคม พุทธศักราช 2554 ถึง 5 สิงหาคม พุทธศักราช 2554 สถานที่ดำเนินโครงการ สวนวิชาพันไม้ ที่ทำการสมาคมไม้ดอกไม้ประดับภาคตะวันออก และสวนป่าเมตตาธรรมวัดบุญญาวาส อำเภอหนองใหญ่ จังหวัดชลบุรี ความเป็นมาของโครงการ ผลจากการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติ และมีการลักลอบนำกล้วยไม้จากป่าออกมาจำหน่าย ทำให้กล้วยไม้ในธรรมชาติมีจำนวนลดน้อยลงอย่างมาก ชมรมพืชศาสตร์ หรือชมรมชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนเดิม ของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีฉะเชิงเทราจึงได้จัดกิจกรรมคืนกล้วยไม้สู่ป่าขึ้น ภายใต้โครงการกล้วยไม้ไทยสู่ไพรพฤกษ์ในปีการศึกษา 2553 พบว่าได้รับความสนใจจากชุมชนเป็นอย่างมาก ดังนั้นในปีการศึกษา 2554 ชมรมพืชศาสตร์จึงได้จัดกิจกรรมโครงการกล้วยไม้ไทยสู่ไพรพฤกษ์ปี 2 ขึ้น โดยดำเนินกิจกรรมร่วมกับสมาคมไม้ดอกไม้ประดับภาคตะวันออก วัตถุประสงค์ 1. เพื่อคืนกล้วยไม้สายพันธุ์ต่างๆ และปลูกต้นไม้กลับคืนสู่ธรรมชาติ 2. เพื่ออนุรักษ์พันธุ์กล้วยไม้ไทยให้มีจำนวนเพิ่มมากขึ้น และยังเป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียว 3. เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้กับสมาคมไม้ดอกไม้ประดับภาคตะวันออก 4. เพื่อสร้างความสัมพันธ์ สร้างความสามัคคีกับสมาคมไม้ดอกไม้ประดับภาคตะวันออก และพระสงฆ์วัดบุญญาวาส 5. เพื่อสร้างจิตสำนึก การเสียสละ การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ แก่สมาชิกอกทหน่วยฉะเชิงเทราและผู้เข้าร่วมกิจกรรม ผลการทำกิจกรรมโครงการ 1. ได้คืนกล้วยไม้ป่าจำนวน 1,000 ต้น ปลูกพันไม้จำนวน 300 ต้น เพื่อเป็นการอนุรักษ์พันธุ์กล้วยไม้ และปลูกป่า เพื่อเป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียว โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งหมด 67 คน 2. สมาชิกอกทหน่วยฉะเชิงเทราจำนวน 50 คน ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ เรื่องแนวทางการทำธุรกิจไม้ดอกไม้ประดับ การขยายพันธุ์พืชชนิดต่างๆ กับสมาคมไม้ดอกไม้ประดับภาคตะวันออก 3. สมาชิกอกทหน่วยฉะเชิงเทราจำนวน 50 คน ได้สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับสมาคมไม้ดอกไม้ประดับภาคตะวันออก และพระสงฆ์วัดบุญญาวาส 4. สมาชิกอกทหน่วยฉะเชิงเทราจำนวน 50 คน และตัวแทนสมาคมไม้ดอกไม้ประดับภาคตะวันออกจำนวน 9 คน ได้มีจิตสำนึกและเสียสละในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ประโยชน์ที่ได้รับ 1. เป็นการอนุรักษ์พันธุ์กล้วยไม้ป่าให้มีจำนวนเพิ่มมากขึ้น 2. เป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียว 3. ผู้เข้าร่วมกิจกรรมมีจิตสำนึกในการรักษาป่าไม้ 4. สมาชิกอกทหน่วยฉะเชิงเทราและผู้เข้าร่วมกิจกรรม มีจิตบริการ รู้จักการเสียสละ มีความรักความสามัคคี 5. สมาชิกอกทหน่วยฉะเชิงเทรามีแนวคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในเรื่องการทำธุรกิจไม้ดอกไม้ประดับ 6. สมาชิกอกทหน่วยฉะเชิงเทรามีความรักในวิชาชีพเกษตรมากยิ่งขึ้น และเรียนรู้กับสถานประกอบการได้จริง 7. สมาชิกอกทหน่วยฉะเชิงเทราจะได้สร้างความสัมพันธ์กับสถานประกอบการ ปัญหาอุปสรรคและแนวทางการแก้ไข 1. พื้นที่ปลูกป่ามีกล้วยป่าขึ้นเป็นจำนวนมาก จึงจำเป็นต้องมีการทำลายกล้วยป่าออกก่อน แนวทางการแก้ไข มีทีมงานในการกำจัดกล้วยป่าออกก่อน เพื่อให้ง่ายในการทำกิจกรรม 2. พื้นที่ในการทำกิจกรรมคืนกล้วยไม้สู่ป่า มีงูอาศัยอยู่มาก แนวทางการแก้ไข มีทีมงานตรวจสอบพื้นที่จริงก่อนการทำกิจกรรม เพื่อตรวจสอบความปลอดภัยให้แก่สมาชิก 3. พื้นที่ในการปลูกกล้วยไม้สู่ป่า ในต้นไม้บางต้นอาจได้รับแสงแดดมากเกินไป อาจทำให้กล้วยไม้ที่ปลูกตายได้ แนวทางการแก้ไข คือปลูกกล้วยไม้กับต้นไม้ที่มีความสูง โดยใช้บันไดต่อขึ้นไป ข้อเสนอแนะ วิทยาลัยควรส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษาทำกิจกรรมสัมพันธ์กับชุมชนมากขึ้น เพื่อเป็นการเผยแพร่ชื่อเสียงของวิทยาลัย สร้างความสัมพันธ์อันดีกับชุมชน ส่งเสริมความเป็นผู้นำ และเป็นการทำกิจกรรมที่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชนและสิ่งแวดล้อม ตลอดจนทำให้นักเรียนนักศึกษาได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับผู้ที่มีประสบการณ์จริง โดยสามารถนำความรู้ที่ได้มาประยุกต์ใช้ในการเรียนและนำไปประกอบอาชีพต่อไป